Majesty สองพันยี่สิบสี่ ครับ คันแรกของเราครับชุดแต่งครับทำอะไรได้บ้างครับพามาชมกันอ่ะเริ่มเลยนะครับ ชิ้นแรกนะ นี่ไม่พูดพร่ำทำเพลงเพิ่มคิ้วกันศาสตร์นะครับ ตรงรุ่นนะของ Majesty นะครับ เป็น part แท้จาก Toyota นะครับอ่ะ ติดตรงไหนนะครับ มาดูนี่ ตรงนี้นะครับอ่า เผื่อว่าร้อนๆนะ เปิดกระจกนะครับ แบบนี้แง้มไว้นะครับ ก็จะไม่เปียกฝนอ่ะฝากก่อนครับ ฝากก่อนครับอ่ะต่อมาครับ จะมีนะครับ scuff plate ตรงนี้นะ ติดทั้งหมด แปด ชิ้นนะครับ หน้าหลังนะครับ เดี๋ยวเราจะ insert ภาพขึ้นมาให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วใครยังไม่เคยเห็นภายในนะ อันนี้คือ สองพันยี่สิบสี่ นะ เบาะตรงเนี้ยปกติจะเป็นแบบคู่เนาะ ตอนนี้จะมีตรงกลางมาคั่นแล้ว อ่ะผมนั่งให้ดูว่าสบายเหมือนเดิมหรือเปล่า เฮ้ยมันก็ยังตัวใหญ่อยู่นะ สบายอยู่นะครับ นี่ตรงนี้ครับ แล้วก็จะมีที่กั้นตรงนี้ แล้วก็ด้านหน้าจะไม่มีเบาะแล้วนะครับ จะไม่มีถาดกลางแล้ววางเขาจะเป็นเล้ากั้นระหว่างคนขับนะครับ ซ้ายขวาแบบนี้นะครับ อ่ะอีกหนึ่งรายการที่จำเป็นมากๆนะ จอก็ยังจำเป็นเหมือนเดิมนะครับ จอตรงกลางนะครับ ก็ยังทำอะไรไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ ก็จะอัปเกรดเป็นจอ Android นะครับ ทู เค แรมแปดอะไรก็แล้วแต่นะครับ จัดได้เลยนะครับ วันเดียวเสร็จเหมือนกันนะครับก็จอหน้าแล้วปุ๊บ ด้านหลัง เฮ้ย Entertainment ไม่มี ก็สามารถติดตั้งจอเพดานได้นะครับ สิบห้า นิ้ว สิบเจ็ด นิ้วนะครับ ติดตั้งได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ เหมือนเดิมอ่ะต่อมาจะเป็นบันได Majesty สังเกตว่า เฮ้ย นี่ขนาดผมสูงนะ ยังก้าวขึ้นยากเลยกางเกงไม่ปีแล้วนะครับ ถ้าเด็กๆนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ก้าวขึ้นมาปุ๊บ แล้วก็อย่างนี้นะครับ ขึ้นมานั่งแบบนี้นะครับ แล้วก็ลงง่ายขึ้นด้วย อันนี้ตอนลงนี่เหวอเหมือนกันนะต่อมาที่จำเป็นมากๆและขาดไม่ได้เลยนะ จะเป็นประตูท้ายไฟฟ้านะครับ เราจะใส่ประตูท้ายไฟฟ้าตรงรุ่นแบบนี้นะ ของเดิมจะเป็นโช้คแบบนี้นะ ธรรมดานะครับ ประตู Majesty เนี่ยถ้าเกิดใครเคยใช้จะรู้เลยว่าหนักมาก ถ้าไม่มีฝาท้ายไฟฟ้านี่แย่เลยนะครับ อ่า ติดตั้งแบบนี้ปุ๊บ ตรงรุ่นนะ ปลั๊กตรงรุ่นนะครับ ส่วนนี้สายไฟก็จะแหย่เข้าไปในช่องเดิมนะครับ ไม่มีเจาะอะไรเลยนะครับ แบบนี้เนาะ ต่อมาจะเห็นไหมครับว่าเฮ้ยคันนี้เป็นพรมเดิมมาจากศูนย์นะ เห็นป่ะ มันจะเลอะๆฝุ่นแบบนี้นะครับ เรามีการติดตั้งนะพื้นลายหินอ่อนลายไม้ครับ ดูแลเหมือนบ้านเลย ดูดฝุ่นอะไรปกติ แล้วก็เช็ดทำความสะอาดปกติเลย อ่ะ ที่ขาดไม่ได้รถตู้ครับ การเก็บเสียงนี่จะไม่ดีเลยนะครับ เราสามารถติดตั้ง Silent Seal นะ เพื่อลดเสียง ถ้าใครไม่อยากรื้อรถนะ ติด Silent Seal ได้นะครับ แล้วก็สามารถ damp รถได้เนี่ยเห็นป่ะ เดิมๆมันจะกลวงๆแบบนี้เนาะ พอ damp ปุ๊บรถจะเงียบเงียบเลยอ่ะ หูอื้อเลยวันนั้นนั่ง ที่ขาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งเป็นกล้องกระจกครับ รถตู้จะมองด้านหลังอะยากมากเนาะ เราจะติดกล้องกระจก และที่สำคัญเป็นกล้องบันทึกในตัวได้ด้วยนะครับ ดูแบบเวลาเดินทางเนี่ยมันง่ายขึ้นมาก เวลามีคนนั่งเต็มๆนี่แบบดูได้ดีเลย ที่ AutoLiftTech มีของแต่งให้เลือกมากกว่าร้อยรายการนะครับสำหรับ Majesty ไม่ว่าจะเป็นพื้น damp เครื่องเสียง วี ไอ พี เราจัดเต็มได้หมดนะครับ ลองทักเข้ามาดูครับที่ AutoLiftTech มีคลิปมากมายให้ดูนะครับว่าแนวทางการแต่งแบบไหนนะครับ แล้วเจอกันที่ AutoLiftTech ครับผม